โอ้ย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 
เออ
วิ่งมันอยู่เว้ย
จี๊ดจี๊ด
โอ้โห เป็นไงบ้างครับ
ไม่หนักอืม
สนุกไหม
สนุกไหมสนุกไหมนิโกะ
ยกไว้ค่ะ
งั้นมาครับผมครับ
สนุกไหมโอ้โหเห็นไหมครับเจอนี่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 อย่างนั้นแหละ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 ไม่ต้องงัดมันแค่ล้างเฉยๆ โอ้โห โอ้โหโอ้โหแล้วนี่ดูคนข้างหลังนะครับดูคนข้างหลังนะครับ
น่าเจือแล้ว
เอโกะเป็นไงครับอันนี้เป็น EC ตัวที่2ของเขาแล้วครับเมื่อกี้ตัวแรกมีประสบการณ์ไปแล้วนะครับ
ครับ
นี่นะครับเห็นไหมครับเงาลางๆสีเงินยวงอยู่ใต้น้ำ
อ้าวหนักกว่าเมื่อกี้
ใช่มันหนักกว่าเมื่อกี้แล้วครับ
ตัวใหญ่กว่าเยอะนะ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มากเลยครับตัวนี้
ไซส์
อาจจะเป็นใหญ่ที่สุดในตอนนี้เลยด้วยนะ เป็นไปได้นะครับ
ใช่ใช่ อ๋ออ๋อ
นี่นะครับดูลีลาการอัดปลา ไม่หมูนะครับตัวนี้ไม่หมูไม่หมูไม่หมู
ไม่ไปไหนหรอก
อ๋อนี่เอาอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมนี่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 เป็นไงเป็นไงครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอัดไปเลยครับอัดไปเลย
ติดเต็มปากแล้ว
ติดเต็มปากไหมเห็นไหมเต็มปากเลยนะ
ฝังหมดเลยเบ็ดฝังทุกตัว
โอ้โหเมื่อกี้พอบอกว่าเชื้อดีปั๊บนี่โอ้โหสุดยอดแล้ว
มาไต่อะไรครับ
ไปไหนแล้ว
วันนี้มากระต่ายแก้วนะครับแก้ว สุดยอดใช่ไหมแก้ววันนี้
ครับแอมมีตัว
อ๋อโอ้ใหญ่ว่ะ
โอ้โห โอ้ยโอ้โห นี่ก็สุดยอดเลยสุดยอดเลยอ่ะดูปลาดูปลากันครับใหญ่มากครับใหญ่มากครับ
ใหญ่กว่าผมอีกมั้งเนี่ย